ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนนะครับผมพบกับข้อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ได้ด้วยครับพี่น้องครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านครับผม ยังไม่ได้ไปกกอกนะครับ มาทำหมูแดดเดียวส่งลูกค้านะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังพี่หมวยก็กำลังจดรายชื่อจัดส่งตามออเดอร์นะครับ หมูแดดเดียวสมุนไพรไม่ใส่ผงนัวครับพี่น้องเดี๋ยวจะพา FC มาดูนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ สนใจสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมคลิปนี้เราก็จะมาขายของ <laughs> ตอนนี้พี่หมวยก็กำลังจดออเดอร์จัดส่งลูกค้านะครับ วันนี้มีลูกค้า <laughs> มีหลายออเดอร์อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางอีสานใต้นะครับ ลูกค้าก็โทรมาสั่งนะพี่น้องเนาะแล้วก็ add ไลน์มาสั่งด้วยนะครับผมหมูแดดเดียวเราจะมีหลายสูตรเนาะพี่น้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรสดั้งเดิมนะครับ หมูแดดเดียวจุดเด่น ของบูมน้อยก็คือ จะไม่ใส่ผงนัวครับ จะเป็นหมูแดดเดียวสมุนไพรพี่น้องในแพ็คละ100 บาทนะครับ อันนี้เราตากจนมันแห้งนะพี่น้อง ตากหมูจนแห้งนะครับผม มันไม่ใช่แดดเดียวอ่ะประมาณ2แดด3แดดพอละพี่น้องทำไมเราจึงตากแห้ง เพราะว่าลูกค้าจะได้เก็บไว้กินนานๆนะพี่น้อง อันนี้จะเป็นรสดั้งเดิมครับ สติกเกอร์จะเป็นสีแดงครับ หมูแดดเดียวสมุนไพรไม่ใส่ชูนะครับ ไม่ใส่ผงนัวพี่น้อง อันนี้รสดั้งเดิมจะเป็นสีแดงนะครับ เราก็จะใส่ใบเตยด้วยนะครับ เวลาทอดมันก็จะหอมๆพี่น้องเห็นไหมครับ อันนี้ตากจนมันแห้งเลยพี่น้องครับ ตากจนมันแห้งเพื่ออายุการใช้งานนะครับ ผมเพื่อจะได้เก็บไว้นานๆเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นรสงานะครับ รสดั้งเดิมนี้เราก็จะใส่งาพี่น้อง เอ้ยไม่ <laughs> รสงานี้เราก็จะใส่งา ถ้ารสดั้งเดิมก็จะไม่มีงานะครับ รสงาหวาน อันนี้ถามว่ามันแตกต่างกันยังไงกับรสดั้งเดิมก็คือ รสชาติมันจะ ถ้ารสดั้งเดิมมันจะออกนัวกลมกล่อมครับ ถ้ารสงาหวานนี่มันก็จะออกรสหวานนิดนึงนะครับผม รสชาติไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เพียงแค่เราเพิ่มความหวานไปในรสงาหวานนะครับ รสดั้งเดิมจะไม่มีงา รสงาจะมีความหวานนะครับ แล้วก็จะมีงาครับผม สั่งได้นะครับผมแพ็คละ100 บาทนะครับ จัดส่งทั่วประเทศครับพี่น้อง แพ็คละ100 บาท ติดต่อได้นะครับพี่น้องครับนะครับ เดี๋ยว add ไลน์มาที่ด้านล่างนี้นะครับผม add ไลน์มาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ตอนนี้เราก็จัดส่งลูกค้านะครับกำลังทยอยจัดส่งนะครับ พี่น้องก่อนที่เราจะไปกกอกนะครับ แล้วเราก็จะเตรียมไปขายที่กกอกด้วยนะครับผมนี่แหละกำลังจดออเดอร์กำลังส่งพี่น้อง วิ่นเลยพี่น้องนะครับ ต้องขอบคุณทุกออเดอร์นะครับ ขอบคุณทุกออเดอร์มากๆเลยนะครับ ผมแพ็คละ100 บาทนะครับ เราให้หมู2 ขีด อันนี้คือน้ำหนักแห้งนะครับ ก็คือถุงหนึ่งจะใช้หมูสดประมาณ4 ขีดนะครับผมครับสนใจก็ยังไงก็สั่งได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะพี่น้องเด้อนะครับเสร็จแล้วบูมน้อยก็จะไปทอดหมูตัวเองกินข้าวก่อนพี่น้องครับไม่มีอะไรกินก็จะกินหมูทอดตัวเองนี่แหละพี่น้องนะครับหมูแดดเดียวไม่ใส่ผงนัวครับพี่น้องสั่งได้เด้อหมูแดดเดียวสมุนไพรนะครับมี2สูตรแพ็คละ100 บาทจัดส่งทั่วประเทศนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับผม